โครงการสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติ ร.9 จังหวัดจันทบุรี นับเป็นสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนแห่งแรกของประเทศไทยและของโลก กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ร่วมกับคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ได้จัดทำโครงการสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติ ร.9 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงวางศิลาฤกษ์และทรงปลูกต้นไม้ป่าชายเลน ในพื้นที่โครงการสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติ ร.9 เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2561 พื้นที่ดำเนินการโครงการสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติ ร.9 ตั้งอยู่ในท้องที่บ้านเสม็ดงาม หมู่ที่ 10 ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี เนื้อที่ 518 ไร่ โครงการสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติ ร.9 พื้นที่ป่าชายเลนบริเวณจังหวัดจันทบุรี มีระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 ถึง 2566 รวม 5 ปี งบประมาณ 735,539,699 ล้านบาท ระยะเตรียมความพร้อมปีพุทธศักราช 2561 สำรวจออกแบบผังบริเวณและสิ่งก่อสร้าง งบประมาณ 6,500,000 บาท ปีพุทธศักราช 2562 ได้รับงบประมาณ 98 ล้านบาท ความก้าวหน้าผลการดำเนินงาน โครงการสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติ ร.9 ปีพุทธศักราช 2562 ได้ดำเนินการดังนี้ 1. งานก่อสร้างสำนักงานชั่วคราว 2. การเพาะชำพันธุ์ไม้ป่าชายเลนที่ได้รับจากต่างประเทศ
ฝักพันไม้โปรงจากประเทศออสเตรเลีย และฝักพันไม้โกงกางจากประเทศญี่ปุ่น
3. การจัดทำเรือนเพาะชำกล้าไม้ชั่วคราว 4. การจดทะเบียนมูลนิธิ 5. ขุดคลองหมายเลข 9 6. ความก้าวหน้าก่อสร้างอาคารสำนักงานและอาคารส่วนบริการ 7. จัดทำป้ายและลานจอดรถ 8. ถนนภายในโครงการและติดตั้งแท้งน้ำ ส่วนแผนการก่อสร้างในปีพุทธศักราช 2563 ได้รับงบประมาณ 43 ล้านบาท เพื่อดำเนินการก่อสร้างร้านอาหารและร้านค้าชุมชน งานถมดินอาคาร งานระบบประกอบอาคารและครุภัณฑ์ สำหรับแผนงบประมาณปีพุทธศักราช 2564 งบประมาณ 176 ล้านบาท เพื่อดำเนินการก่อสร้างอาคารหลัก พิพิธภัณฑ์ส่วนจัดนิทรรศการ ห้องสมุด หอพันไม้ ห้องประชุม หอชมวิว ศาลาทรงไทย ศาลาร.9 ศาลาทางเข้า และงานภูมิทัศน์แลนด์สเคป สำหรับแผนการดำเนินงานในปีพุทธศักราช 2565 จนจบสิ้นโครงการงบประมาณ 417,215,799 ล้านบาท จะดำเนินการในส่วนที่เหลือ ทั้งการก่อสร้างอาคารพักบริการ จุดชมวิว ท่าเรือ สวนพฤกษศาสตร์ สร้างโรงเรือนกล้วยไม้และเฟิร์น โรงเรือนเพาะชำกล้าไม้ แปลงพืชสมุนไพร พืชกินได้ และโรงปุ๋ย โรงเก็บอุปกรณ์ รวมทั้งงานภูมิทัศน์แลนด์สเคป โครงการสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนนานาชาติ ร.9 จะเป็นสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนแห่งแรกของประเทศไทยและของโลก เป็นแหล่งรวบรวมจัดแสดงพันไม้ป่าชายเลนจากพื้นที่ส่วนต่างๆของโลก เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต แหล่งเรียนรู้และแหล่งศึกษาวิจัย สร้างองค์ความรู้ในทางพฤกษศาสตร์ ทั้งในและต่างประเทศ เป็นศูนย์เครือข่ายในการอนุรักษ์พันธุ์พืชป่าชายเลน ร่วมกับสมาคมป่าชายเลนนานาชาติ ซึ่งมีสมาชิกอยู่ 93 ประเทศ ที่มีป่าชายเลนทั่วโลก รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งใหม่ของประเทศไทยต่อไป